ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง อ่ะ มาหรือยังเธอ อ่ะ มาแล้วนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ เมษามาแล้วนะคะ อ่ะ วันนี้นะ เราจะมาลองเมคอัพใหม่ๆที่เพิ่งได้มานะคะ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวก็ลองสุ่มๆดูแล้วกันนะคะ อันดับแรกเนี่ย ต้องบอกว่าจริงๆ อันนี้ก็ได้มาสักพักแล้วนะคะ Huda Beauty นะคะ Flex Filter Corrector ฉันจะบอกว่าดีมาก คือเราใช้สี พีชนะคะ สีพีชอืมตัวนี้นะ Huda เป็นเป็น corrector นะคะ กลบรอยแบบใต้ตาดำอย่างเงี้ย เราใช้สีพีชนะ ลงไปเลยค่ะ แต่ว่าเหมือนออนไลน์มันจะหมดไปสักพักแล้วเห็นมันเพิ่งเข้ามานะคะ จริงๆไม่อยากจะบอกเลยว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวมันหมด นี่ว่าจะไปตามอีกว่าจะสั่งมานะคะ ลงไปเลย corrector ใต้ตา แล้วก็มันเหมือน feel แบบคอนซีลเลอร์ด้วยอ่ะ ก็เลย เออดีนะคะ จริงๆมันจะมีสีอะไรนะ สีที่ต่ำกว่าพีชอะสีที่ที่แบบว่าสำหรับคนผิวขาวเลยนะ น่าจะเป็นสี pink pink pomelo นะคะ อันนั้นก็จะติดแบบอมส้มอมชมพูหน่อยนะ แล้วก็รองลงมาก็สำหรับผิว medium นะคะ ก็จะเป็นสีพีชที่เราใช้อยู่นะคะ แล้วก็ต่ำลงไปอีกนะคะสำหรับ medium dark อะไรอย่างเงี้ย สีรองลงมาก็คือ mango นะคะ แล้วก็รองลงไปอีกก็คือ papaya แล้วก็สำหรับคนผิวคล้ำผิวดำแบบ dark เลยอ่ะ ก็คือ blood blood orange นะคะ ตอนนี้สีที่เข้ามาก็คือเป็นสีพีชนะ แล้วว่าสีพีชน่าจะขายดีสุดนะคะ แล้วกับสี pink pomelo นะคะ สองสีนี้น่าจะขายดีนะคะอ่ะ ต่อไปใช้อะไรดีอ่ะ อันนี้แล้วกัน อันนี้นะ ของ Stila นะ เนาะ Sculpt and Glow นะคะ Sculpt and Glow เป็น all in one นะคะ Contouring Highlighting นะคะ Palette Contour and Highlight นะคะ Light นะคะ Medium Warm แล้วก็ Deep นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน Top Up เป็น Highlight นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบลง on top อันนี้จะเป็น blush นะ เดี๋ยวเรา light นะ light นะคะ แล้วก็สี medium นะคะ medium warm นะคะ แล้วก็ deep อ่า light นะคะ light นะคะ ไม่เห็นเลย medium นะคะ warm นะคะ แล้วก็ deep อันนี้ blush นะคะ blush แล้วก็อันนี้ shimmer up นะคะ blush นะ แล้วก็ shimmer up เล่นแสงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าฮะประมาณนี้ ลง medium ก่อน ลองดูโอ้ยตายแล้ว medium ก็ยังเข้มอยู่เด้อ Warm นะ ติดแดงหน่อยนะ warm อ่ะ ได้ไหม เออเออได้ แล้วก็ลงบลัช ได้ไหม ได้เนาะ อืม ใครจะใช้ ใครจะใช้แปรงก็ได้นะคะ ถนัดแปรง ฉันว่าอันนี้เหมาะกับการลงแปรง แล้วแปรงก็แล้ว อันนี้ลง shimmer dew นะ อันนี้นะ นะคะ ลงแป้งฝุ่นของลอล่านะคะ นี่นะคะ แท็บด้วยแป้ง แป้งนี้นะคะ เพราะเมื่อกี้ไม่ได้ ไม่ได้ลงรองพื้นเนาะ แท็บด้วยชาลอตนะคะ ชาลอต Twinkle Jungle นะคะ เดี๋ยวลงอันนี้ Twinkle Jungle ลงอันนี้นะ นี้นะ ลงก่อน เป็นไง สีแบบว่าเด็กน้อยมากเลยอ่ะ สีเป็นแบบว่า วัยแบบ วัยใสอ่ะ น้อย สีแบบไม่ค่อยชัดเลยน้อยๆอ่ะจิ้มเข้าไปเธอ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป เขาเหมาะสำหรับแบบ วัยสิบห้าสิบหกอ่ะเพิ่งเริ่มแต่งหน้าเพราะว่ามันแต่งไม่ยากไงนึกออกไหมมันแต่งไม่ยาก แบบเบาๆอ่ะเด็กน้อยปัดไปโรงเรียนอย่างเงี้ยครูไม่ว่าเพราะว่า สีมันอ่อนมากเลยเธอ สีมันอ่อนมากนะคะเอาสีออกเหลืองแล้วกันนะฮันนี่บีตัวนี้นะ โอ้ยไฮไลท์ก็น้อยๆ เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย อืมประมาณนี้นะคะ เนี่ยประมาณนี้โอเค วันนี้นะคะได้ Colourpop มานะคะ ได้ Colourpop ของตัวนี้มานะคะเอาจริงๆตัวเนี้ยอืมไม่เข้าไทยนะเพราะว่ามันติดเรื่องลิขสิทธิ์นะคะก็เลยต้องวุ่นวายไปหาอีกคนที่เขานำเข้ามาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า Colourpop เขาส่งโดยตรงเนี่ยเว็บไซต์เขาส่งโดยตรงเนี่ยมัน เขาขึ้นแจ้งเตือนเลยว่ามันติดลิขสิทธิ์นะคะไม่สามารถที่จะ import เข้ามาในไทยได้อันเนี้ยแล้วก็มีอีกพวกอะไรอัลบั้มที่มันเป็นเนี่ย sailor moon อะไรใดๆอย่างเงี้ยมัน ship มาไม่ได้นะคะต้องวุ่นวายอีกนะคะหาคนนำเข้ามาอีกอันนี้มีสีนะคะมีสีประมาณนี้ดูข้างหน้าปกก่อนมันเป็นแบบว่ามีแบบ เนี่ย น่ารักนะ เป็นอะไรอ่ะเขาเรียก เด็กน้อยอ่ะ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ดูสีข้างหลังเขาก็จะบอกสีให้เนาะ เนี่ยประมาณนี้นะคะเดี๋ยว try try new ก่อน try ก่อน eye primer นะคะ eye primer วันนี้ก็ใช้ของ Anastasia ชอบนะคะชอบ มาค่ะ อุ๊ยอันนี้อันนี้สีชัดอยู่นะเดี๋ยวลงสีนี้ก่อนนะ สีนี้นะคะ ไม่มีกระจกอีกแน่ อ่ะเดี๋ยวลงสีนี้นะคะ สีนี้นะสีนี้นะลองดูนะ อ่ะประมาณนี้นะคะสีชมพูแบบสีชมพู cool tone นะคะอันนี้คือชมพู cool tone นะ ลงสีนี้ดีกว่า สีนี้นะคะ สีนี้ โอ้ยสีเจ็บอยู่เด้อ นี่ เจ็บอยู่เด้อ โอ้ยฉ่ำ อ๋อ สีนี้คือทาเดี่ยวได้นะ อุ้ยสวยทาเดี่ยวแล้วสวยนะคะ สีเนี้ย แล้วก็ใช้สีที่เราจิ้มเมื่อกี้สีชมพูตุ่นๆนะคะมาเบลน นะคะอันนี้ อันนี้สวยมาก นะคะ ขอแบบว่า on top อืม วิตายแล้วฉ่ำมาก ชมพู เห็นไปถึงปากซอยหางด้วยอันนี้นะคะสีนี้ นะคะ ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง ต่อไปนะใช้สีชมพูเนี้ย มาคัดครีสนะคะเธอจริงๆมันแต่งแนวเกาหลีได้อยู่นะ แต่วันนี้แต่งแนวฝรั่งให้ดูกัน อ่ะนี่แล้วก็ใช้ ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ย glitter เนี้ย top up นะคะ top up ไปเลย ฉ่ำอะ glitter เนี้ย โอ้ยฉ่ำมาก อุ้ยชอบ หืมฉ่ำมากอ่ะเดี๋ยวปาดให้ดูเลย หืมฉ่ำมาก ลง on top นะ on top มันจะสวยมาก สุดท้ายใช้สีนี้นะ สีนี้นะคะ หรือว่าเหลืองก็ได้ เหลืองดูลองดู จะแต่งแนวเกาหลีก็ได้นะเนี่ยเนี่ย ใช้สองสีเนี้ย แล้วก็ top up ด้วยอันนี้ก็ได้ top up ด้วยอันนี้ก็ได้ เลิศ อ่ะแล้วก็กรีดอายไลเนอร์เนาะ อ่ะโอเค อันนี้คือลิปของ Bobbi Brown นะคะ สี Carrot เพิ่งได้มาใหม่นะคะ สีนี้ เทคนิคใหม่จ้ายกมุมปาก อ่ะ ลุค complete วันนี้นะคะ อ่ะ มาสรุปเลยดีกว่านะ วันนี้ที่ใช้ วันนี้ที่ใช้นะ อืม วันนี้ที่ใช้มี Stila ตัวนี้นะอ่ะสรุปนะ Stila เป็นแบบ shading highlight ให้เป็น อ่า shading นะคะ เป็น contour อ่า contour แล้วก็ shading นะ แอบใช้ยากอยู่นิดนึงนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่แล้วว่าน่าจะใช้ยากนะคะ ตัวนี้ตัวดิวนี้ก็ใช้ยากมาก tap ไปนะคะ ลองดูนะคะ tap ไว้บนแป้ง ตัว dewy เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยก็ใช้ยากนะคะ หรือว่าใครมีทีมีวิธีใช้ ที่แบบว่าเออง่ายอะไรอย่างเงี้ย ลองบอกกันได้นะคะ ลองบอกกันได้นะ Stila นี่ใช้ยากอยู่นะคะ แล้วก็ตัวต่อไป ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ ตัวเนี้ยก็เหมาะสำหรับแบบ นะ ตัวเนี้ยตัวเอ่อ Twinkle Jungle นะคะ ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับแบบ หนูน้อยวัยมัธยมอ่ะ เออแบบอ่อนๆใสๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยแล้วก็เหมาะสำหรับคนผิว ผิวค่อนข้างขาวเลยอ่ะ เพราะว่าเราปัดปัดยังไงมันก็ไม่ค่อยแบบว่าติดอะนะ ตัวเนี้ยนะ เออเหมาะสำหรับคนหนึ่งเหมาะสำหรับอาจจะไม่เหมาะกับเรานะหนึ่งอาจจะเหมาะคนผิวขาวสองเหมาะกับแบบ คนที่แบบไม่ต้องเติมอะไรเยอะนะคะ แบบชอบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยได้ อันเนี้ยได้นะ ชอบตรงที่นางมีกระจกมาให้นะคะ อันเนี้ยได้ แล้วก็อันนี้คือโอเค นะคะ ได้โอเคทุกแบบ เอ่อ ตั้งแต่ light นะคะ light to medium medium to tan เนี่ยได้นะคะ แล้วก็ชอบตรงที่ให้วัน bronzer ให้แบบ shading มาปัดแก้มไฮไลท์อย่างเงี้ย โอเคเลยตัวนี้ดีนะคะ Cheeky Cheeky palette แล้วก็คุ้มไม่แพงนะคะพันกว่าบาทนะคะ ตัวนี้พันกว่านะคะ คุ้ม อันนี้คุ้มนะคะ แล้วก็ลิปตัวนี้ตัวไม่ใหม่มากนะคะ เราเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าเฉดเนี้ยเพิ่งเคยได้มาของ Bobbi Brown นะคะ สีนี้สวยนะคะ เหมาะสำหรับคนผิว medium tan อย่างเรานะคะ ก็ feel นี้นะ แต่งออกมาก็จะประมาณนี้ ombre ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะทาแบบเต็มเต็มเต็มขอบเต็มปากอะไรก็ได้นะคะ อันนี้อ่ะที่ทาอยู่วันนี้นะคะ ประมาณนี้อ่ะแล้วก็วันนี้คือ Sailor Moon สีแบบโอ้โห อ่าดวงแทดวง <laughs> อะไรนะ ตัวแทนแห่งดวงจันทร์นะคะ จะลงทัณฑ์แกเองนะคะอ่าก็คือลงทัณฑ์จริงๆนะ คือแบบสีเจ็บทุกสีเลยนะคะ glitter สวยมากนะคะ ใช้ได้ทุกสีนะ แต่งแบบเออฝอก็ได้ แต่งแบบเออฝอ แต่งแบบฝอนะ สีแบบแรงๆได้นะคะ แล้วก็แต่งแบบว่าเกาลงเกาหลีได้นะคะ ตัวนี้นะ แบบใสๆน่ารักอย่างเงี้ยอย่างแบบอันนี้นะคะ แต่งประมาณนี้นะ เดี๋ยว feel เนี้ย แล้วก็ feel นี้นะ สวยๆรูสีสวยเห็นไหมล่ะ on top ด้วยอันนี้นะคะ glitter อย่างเงี้ย ก็ top ไป แล้วก็แบบอืมสวยมากเนี่ย สวยมากนะคะ เนี่ย มันก็จะได้ feel เนี้ย on top ไปแล้วก็จะได้ feel นี้ หรือว่าจะ on top ด้วยอันนี้ก็ได้ อันนี้สวย ฉ่ำโอ้ยเป็น glitter สวยมาก ฉ่ำมาก อืม สวยมากนะคะ ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่า แต่ว่าคือแบบ glitter ฉ่ำมากนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะคะ ตัวเนี้ย อ่ะโอเคนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะ คงถูกใจคลิปนี้นะคะ เอามาแต่งให้ดูนะ อันไหนที่แบบโอเค ไม่ผ่านไม่รอดหรือว่าเหมาะไม่ได้เหมาะกับเรานะคะอ่ะอันนี้แล้วก็อันที่เหมาะกับเรานะคะอ่ะโอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ วิเลิศอันเนี้ย